ประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ค่ะ
ครับต้องบอกว่าการจัดงาน Open House ของเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราจัดรวมกันทั้งป.ตรีตอนเช้าของ BBA แล้วก็ปริญญาโทปริญญาเอกในตอนบ่ายนะครับก็เข้าใจว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ทำให้คนที่สนใจทั้งนักเรียนมัธยมปลายรวมถึงคนที่สนใจแบบปริญญาโทปริญญาเอกเราเนี่ยได้เข้าใจว่าในการเรียนในคณะเนี่ยเป็นยังไงบ้างภาพรวมต่างๆรวมถึงการใช้ชีวิตต่างๆในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเนี่ยเป็นยังไงรวมถึงผมเชื่อว่าในเรื่องของการที่นิสิตเข้ามาเรียนในคณะเนี่ยนิสิตจะใช้เวลาส่วนใหญ่นอกจากที่บ้านเนี่ยผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คืออยู่ที่คณะนะครับอยากให้นิสิตเนี่ยได้รู้ว่าการเรียนรู้เป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงในตอนเช้าเนี่ยผู้ปกครองที่จะเข้ามาเนี่ยจะได้รู้ว่าการที่เขาให้ บุตรหลานมาเรียนกับเราอยู่กับเราอีก4ปีเนี่ยเป็นยังไงรวมถึงเนี่ยปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าอนาคตข้างหน้าที่เขาอยากจะทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับผมเชื่อว่าโครงการ Open House วันนี้นะครับจะเป็นโครงการที่ทำให้คนที่สนใจเนี่ยเข้าใจการเรียนจริงๆและเข้าใจว่าการใช้ชีวิตต่อ4ปีจากปริญญาตรีกับปริญญาโทอีก2ปีเป็นอย่างน้อย4ปีเนี่ยจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็จะต้องมีความเข้าใจอะไรบ้างในคณะครับ
อยากทราบถึงรายละเอียดของปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทเลยค่ะเริ่มที่ปริญญาตรีก่อนก็ได้ค่ะ
ครับปริญญาตรีนะครับเป็นหลักสูตร BBA International Program นะครับซึ่งเป็น International Program ระดับ Bachelor อันแรกของจุฬาลงกรณ์นะครับแล้วก็เป็นหลักสูตรที่เป็นระดับ Top World Class นะครับก็คือเราได้ เรื่องของ ranking ต่างๆนะครับหรือว่าการ get accept เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ competitive มากๆนะครับดูจากคะแนน SAT ที่สูงขึ้นทุกๆปีเทียบเท่ากับมหาลัยใน Ivy League นะครับแล้วเราก็ได้รับการ recognize จากสิงคโปร์นะครับว่าถ้าจบจากที่จุฬาเนี่ยเราจะได้ ranking นะครับของการทำงานเนี่ยเทียบเท่ากับคนที่จบจาก U Ivy League เช่น Harvard Business School นะครับแล้วก็การเรียนที่ BBA จุฬาเนี่ยก็คือจะเป็น 4 ปีที่ได้ international exposure ต่างๆ มากมายทั้งในเรื่องของการเรียนในคลาสกับ professor แล้วก็จาก best practitioner ที่เรา เชิญมาต่างๆ CEO บริษัทต่างๆ ชั้นนำก็มาร่วมเป็นอาจารย์ใน BBA จุฬานะครับแล้วก็ยังได้ไป internship นะครับแล้วก็ไป exchange ที่ต่างประเทศกับ U ต่างๆ ที่ MOU ด้วยมากกว่า 150 มหาลัยทั่วโลกนะครับแล้วก็ยังมี study trip ทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับเรียกว่า BBA เนี่ยทำให้นักเรียนสามารถกลายเป็น global business leader ในอนาคตได้เลยครับ
ของปริญญาโท
ค่ะสำหรับหลักสูตรปริญญาโทของคณะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของหลักสูตรที่เป็น graduate level อะค่ะในระดับปริญญาโทเราจะมี 13 หลักสูตรนะคะแล้วก็ในระดับปริญญาเอกเราจะมี 2 หลักสูตรด้วยกันนะคะในแง่ของการเรียนการสอนของคณะเองเนี่ยนะคะเราได้รับรองมาตรฐานการศึกษาในระดับนานาชาตินะคะที่เรียกว่า Triple Crown Accreditation นะคะจาก WACSB นะคะที่เป็น accreditation ที่ให้ จากทางประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็จาก EQUIS นะคะที่เป็น accreditation ที่ให้จากทางด้านสหภาพยุโรปนะคะแล้วก็ตัว AMBA ที่เป็น accreditation ที่ให้กับ MBA โปรแกรมของเรานะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน business school ในโลกนี้นะคะที่ได้ Triple Crown Accreditation เพราะว่าในภาพรวมแล้วเนี่ยสำหรับ business school ที่ได้Triple Crown Accreditation เนี่ยไม่ถึง 1%ในโลกนี้ที่ได้Triple Crown Accreditation นะคะแล้วก็คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของเราก็ภูมิใจมากที่ว่าเราก็จะเป็นหนึ่งใน business school ในโลกนี้นะคะที่การเรียนการสอนนะคะคณาจารย์ facility ต่างๆ ที่เรามีนะคะ staff เนี่ยเราได้รับรองมาตรฐานการศึกษาในระดับนานาชาตินะคะทีนี้ในแง่ของหลักสูตรปริญญาโทเองเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรปริญญาโททั้งหลักสูตรภาษาไทย แล้วก็หลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะครอบคลุมศาสตร์ทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับบริหารธุรกิจนะคะเราก็จะมีหลักสูตรอย่าง MBA นะคะมีหลักสูตรอย่าง MBM นะคะที่จะโฟกัสไปในแง่ของตัว Marketing นะคะมีหลักสูตรที่โฟกัสในแง่ของทางด้าน Management อย่างเช่น MM นะคะเราก็มีหลักสูตร 2 หลักสูตรที่โฟกัสไปในแง่ของทางด้านการเงินนะคะก็คือ Master of Science Finance แล้วก็ตัว Master of Science Financial Engineering นะคะแล้วก็เราก็จะมีหลักสูตรที่ ครอบคลุมในแง่ของ area ที่เป็นที่ต้องการณปัจจุบันนะคะคือ Data Science นะคะเพราะว่าคณะเราเนี่ยก็จะมีความพิเศษนิดนึงก็คือถึงแม้เราจะเป็น Business School เนี่ยแต่เราก็มีภาควิชาสถิติอยู่ใน Business School ของเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหลักสูตรปริญญาโทของเราเนี่ยก็จะมีหลักสูตรที่เป็นลักษณะของ Data Science ลักษณะของ Insurance ลักษณะของ Software Development นะคะแล้วก็ Information Technology in Business นะคะเราก็มีหลักสูตรตรงนี้ครอบคลุมด้วยนะคะรวมถึงในแง่ของหลักสูตรใหม่ของเราที่เราเพิ่งเปิดมานะคะใน 2 ปีที่ผ่านมาคือหลักสูตร Master of Science in Business นะคะก็คือเป็นหลักสูตรที่นิสิตเนี่ยไม่ว่าจะเรียนจากคณะใดก็ตามที่จุฬาเนี่ยสามารถมาต่อยอดนะคะในแง่ของทางด้านบริหารธุรกิจนะคะจากการเรียนในหลักสูตรในตัว MSB ได้นะคะรวมถึงเราก็มีการเปิดหลักสูตรใหม่นะคะที่เรากำลังรับนิสิตอยู่นะคะที่เราเรียกว่าจุฬา LGO นะคะก็จะเป็นหลักสูตรที่เรามีความร่วมมือกับคณะวิศวะนะคะแล้วก็ Massachusetts Institute of Technology หรือ MIT นะคะผ่าน